สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนองานแก้กลางภาควิชาเคมีค่ะ โดยข้อที่ดิฉันได้นำมาเสนอจะเป็นในส่วนของข้อที่ เจ็ด ซึ่งมีโจทย์ดังนี้ค่ะ โดยโจทย์ของข้อที่ เจ็ด จะถามว่าสิ่งใดต่อไปนี้สามารถทิ้งลงอ่างน้ำทิ้งได้ เพราะเหตุใด หากเราได้พิจารณาตามโจทย์ เราจะเห็นว่า ในส่วนของข้อที่ หนึ่ง หากเราดูดีๆ ข้อที่ หนึ่ง จะเป็นสารละลายที่เจือจาง ไม่เป็นพิษและไม่กัดกร่อน สามารถเปิดน้ำล้างตามากๆได้ ข้อที่ สอง จะมีในส่วนของโครเมียมซึ่งเป็นโลหะหนัก อาจเป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อมได้ ข้อที่ สาม คลอโรฟอร์ม เป็นสารอินทรีย์ระเหยง่ายและเป็นพิษ ไม่ควรเทลงท่อน้ำทิ้ง ข้อที่ สี่ แม้จะเป็นเพียงแค่โซเดียมไซยาไนด์ในปริมาณที่น้อย แต่เป็นสารกัดกร่อน หากไม่เจือจางให้เหมาะสม อาจทำลายท่อระบายน้ำหรืออันตรายต่อสิ่งแวดล้อมได้ ดังนั้น สิ่งที่ควรทิ้งลงอ่างน้ำทิ้งได้จะเป็นในส่วนของข้อที่ หนึ่ง ค่ะ วันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ